พ่อกระดั่นเลยตายแล้วสนุกเลยเป็นไงล่ะพ่อกระดั่นกระดั่นเป็นไงพ่อกระดั่นปั่นไปเลยบางอย่างแกล้งบางอย่างยังโอ้๋เนี่ยไม่แกงแล้วเราลู้มันไม่รู้จริงไม่ได้จะเรียกชื่อแหละน้องจำไม่น้องจำไม่อะไรไม่รู้จริงเองตั๋วไปรู้อ่าตั๋วใครเก็บตั๋วอ่าตั๋วส่งหน่อย ดี๋ยวเอาอันน,น,นี้ครบปะลำเบลไปลำตาหรอเสือหนึอนทที่อ่างเก็บน้ำจไปก่อนครับเขาลงมา้างล่างแล้วลงไปนลอย่างละครึ่งเขนไปถึงสองคนใช่ไหมมา,าลงมาแล้วมันก็นไว้ไชิดยอดไม่ะค ดูดีๆนะเดี๋ยวมีปลาโดดเนี่ยจริงๆีมันไปไปนั่นแล้วปลามันปลาแต่ปลาเล็กๆไม่ปลาใหญ่หรอกมันไว้เข้าฝูงมันพอดีไงปลาโลมาวันนี้ก็เห็นปลาโลมา ลงไม่รล้ว่าบนลงหาก,กางกระบาเอะไรน้ำตายไม่ดูด <c oughs> ไม่ได้ขึ <c oughs> ้นี่นะไปดูขึ้นน้ำนี่นะ <บา S 1> โตกับเกียวอะ โอป่ะคะตอนนี้กำลังอยู่บนเรือกำลังมุ่งหน้าไปเกาะสิทธังมาประมาณจุดสองคนนะคะเดี๋ยวไปดูในเว็บโจะณาะทันที